เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับรายการอะไร ผมว่าท่านผู้ชมก็รู้แหละนะครับว่ารายการอะไรนะครับไม่รู้ผมจะลีลาไปทำไมนะครับวันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับก็ทุกๆวันจันทร์เลยครับที่เราจะมาเจอกันแบบนี้นะครับก็จะเอาพิกัดนะครับจากท่านผู้ชมที่คอมเมนต์ไว้ในคลิปที่เราแล้วมานะครับมาพาทุกคนนะครับไปเที่ยวรอบโลกเลยนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะพาเพื่อนๆนะครับหรือว่าอยากจะพาไปเที่ยวที่ไหนใน Google Map นะครับก็สามารถก๊อปลิงก์ข้างบนตรงนี้มาได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดก๊อปพิกัดเป็นนะครับก็สามารถก๊อปพิกัดมาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ต่อท้ายไว้ด้วยนะครับว่าจะพาไปที่ไหนนี่ครับโอเคนะครับเรามาดูกันที่พิกัดแรกกันดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับน้องเขาบอกว่ากล้าไปไหมครับนะครับแล้วก็ให้ลิงก์มานะครับเราก๊อปลิงก์ที่น้องเอาให้มากันเลยดีกว่านะครับนี่แล้วเอามาใส่นะครับข้างบน ไปดูกัน สิ่งที่ผมเห็นนะครับเป็นน้ำแข็งนะครับเยอะมากๆเลยนะครับ เมื่อเราจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนี่ครับ ที่น่าจะโดดเดี่ยวมากๆเลยไม่มีอะไรเลยเฮ้ยแต่ผมเห็นผู้คน4คนกำลังยืนคุยกันอยู่นี่เขาเป็นชาวบ้านแถวนี้ใช่ไหมหรือว่าเขามากับเรา ที่อยู่ตรงนี้ นะฮะดูสิ ตรงนั้นอะไรอ๋อแค่โขดหินนะฮะไม่มีอะไร ถามว่ากล้ามาไหมนะครับถึงอยากมาก็มาไม่ได้ครับแลจะลำบากนะครับเอ้ยดูลุงเดี๋ยว ถ้าผมไปซูมเข้าไปนี่ผมนึกว่าต้นหญ้าเนี่ยมีคนคนหนึ่งนี่ครับนั่งอยู่ริมตลิ่งนะครับดูสิโคตรเนียนทำตัวเนียนนะครับโอ้โหมานั่งหลบชมวิวเลยตรงนี้เนี่ยนะครับใส่เสื้อเขียวด้วยนะครับปลอมตัวเป็นต้นไม้อยู่นะครับหรือว่าปลอมตัวเป็นตะไคร่เกาะหินอยู่นะครับโอ้โหไม่รู้เป็นผู้หญิงผู้ชายด้วยนะครับโคตรเนียนอะเนียนเกินนะฮะเราซูมเข้าไปดูตรงนู้นกันดีกว่าว่ามีอะไร เนี่ย โอ้โหมันคงจะหนาวน่าดูเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ย นี่นะฮะไม่รู้ว่าที่ไหนเราลองซูมไปข้างบนนะไปดูกันว่าที่ไหนนะครับที่นี่ ที่ไหนกันเฮ้ยหุยข้างบนน่าสนใจกว่าข้างล่างอีกครับท่านผู้ชม มันเป็นเหมือนแผ่นหิมะมารวมๆกันอะโอ้ดูดิ หุยน่าสนใจที่ไหนเนี่ย ที่ไหนอะท่านผู้ชม มันที่ไหนเอ่ย ที่นี่นะครับคือตอนเหนือของประเทศกรีนแลนด์นั่นเองนี่ครับดูสิ น่าสนใจมากๆเลยนะครับเราซูมเข้าไปดู ดูดิมันเป็นแบบแผ่นน้ำแข็งแตกๆเต็มไปหมดเลยนะครับ โหถ้าเกิดใครอยู่ประเทศนี้นี่แบบหนาวทั้งปีแน่เลย คงแบบว่าโอ้ยหนาวจังเลยนะครับแบบอารมณ์เหมือนที่เราบ่นประเทศเราว่าโอ้ยร้อนจังเลยประเทศเขาก็หนาวจังเลย แล้วคงไม่ได้สัมผัสแบบการเหงื่อซกนะครับแบบโหเดินเหงื่อซกแบบเรานะครับเราโชคดีนะเนี่ยนะครับที่เรามีโอกาสที่เราได้เหงื่อออกตลอดเวลานะครับมันเป็นเรื่องที่ผมต้องภูมิใจเปล่าวะเนี่ยโอเคนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณถ้ำนี่ครับบอกว่าศิลปะภูเขาแน่ๆ555บวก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 นะครับแล้วก็ให้ลิงก์มานะครับเราก็ก๊อปลิงก์ที่น้องให้มาเลยดีกว่านะครับเราเอามาใส่เลย ไปดูกันศิลปะถ้ำอะไรสักอย่าง โอ้โอโอ้โอโอ้โอ้โอ้โอ น่าสนใจแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น ของใหม่ที่ทำนะไม่น่าจะเป็นของเก่าแก่นะ เพราะว่าสีมันดู สีสันชุดชาดเกินไปนะครับ มันที่ไหนเนี่ย อ๋อมันที่ไหนเนี่ย นี่ก็คือคนที่เขามาเที่ยวใช่ไหม ผมว่านะไอ้ป้ายเนี่ยมันต้องเขียนว่าห้ามเดินบนสนามหญ้าแน่นอนเพราะว่าไม่มีใครเดินออกมาเดินเลยนอกจากเรานี่แหละ เนี่ยนอกจากไอ้คนมาถ่ายเนี่ยไอ้เจ้าของแขนอันเนี้ยนะฮะ เดินมาทุ่งหญ้ากับป้าคนนั้นนะฮะป้าบอกว่าป้าลุงนี่แหละนะฮะ มาขึ้นมาถ่ายอันนี้นะครับดูซิว่ามีอะไรบ้างอันนี้น่าจะเป็นไดโนเสาร์ใช่ป่ะทำไมไดโนเสาร์มันมีสองหัววะอ๋อหรือว่ามันคล้องกันอยู่อันนี้น่าจะเป็นหอยทากนะครับหอยทากนี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นหมีนะครับข้างหลังนี้น่าจะเป็นตัวอะไรไม่รู้จินตนาการเอาเองนะครับส่วนอันนี้น่าจะเป็นคน3คนนะครับยืนกันทำไมยืนดูอะไรนะครับแล้วก็มีสีสันสดใสนะครับเป็นอะไรที่สวยงามเหมือนกันเนอะ ดูสิ ที่ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นของเก่าแก่มากสักเท่าไหร่นะครับเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน100 ปีหรืออะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมไม่ได้หามานะผมคาดเดาจากตัวผมนะครับสำหรับใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิด ผมทำให้ข้อมูลสับสนก็กราบขออภัยด้วยนะครับจะสังเกตได้ว่ามันมีเชือกด้วยนะครับแสดงว่า ไม่โรยตัวก็ให้ปีนขึ้นไปนะฮะไม่แน่ใจนะครับน่าจะ มีที่น่าจะให้ปีนเขาด้วยนะครับนะถ้าเกิดมันปีนเขาแบบนี้ได้แสดงว่าสีที่ทานน่าจะเป็นของใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นของเก่านะครับเขาน่าจะไม่ให้ไปแตะต้องอะไรกับมันนะครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งนะครับเขาน่าจะบูรณะอยู่นะครับผมคิดไปเองว่าเขาจะปีนเขาเขาอาจจะแค่ปีนขึ้นไปแล้วก็ทำความสะอาดหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็เป็นการคาดเดามั่วซั่วไปเรื่อยนะฮะ ขาวๆนี่คือวัวใช่ไหมหรือว่าตัวอะไรวะหมีไม่น่าใช่น่าจะเป็นวัวนะครับเรามาดูกันดีว่าที่นี่มันอยู่ที่ประเทศอะไรนะครับ ประเทศอะไรเนี่ย ประเทศอะไรศูนย์วัฒนธรรม ประเทศอะไรวะเนี่ย ประเทศ อะไร ประเทศฮาวานา ฮาวานามันประเทศอะไรวะอ๋อคิวบาครับท่านผู้ชมคิวบาน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐนะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับโอเคนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปกันเลยดีกว่าครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณ MR Slop TV นะครับบอกว่า The Grand Spring แล้วก็ให้พิกัดมานะครับ Yellowstone National Park Wyoming พี่ไปดูน้ำพุหลากหลายสีขนาดใหญ่ที่วนอุทยาน Yellowstone รัฐไวโอมิงนะครับได้เลยเดี๋ยวเราไปดูน้ำพุกันนะครับโอเคนะครับไปดูกันเลยดีกว่านี่ครับน้องก็ให้พิกัดมานะครับเราก็กรอบพิกัดที่น้องก็ให้มาเลย เอามาใส่นี่ฮะ ผมขอความร่วมมือนิดนึงนะครับน้องๆเวลาจะพิมพ์ให้พี่แล้วก็กรุณาพิมพ์ให้ถูกด้วยนะครับเพราะว่าพี่จะได้อ่านง่ายๆด้วยนะครับแล้วก็เป็นการฝึกภาษาด้วยนะนะครับยังไงก็พยายามพิมพ์ให้ถูกมานะแต่ว่านะครับพี่ๆถูกๆพี่ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าพยายามให้มันถูกนิดนึงนะครับพยายามนิดนึงเนอะไหนๆก็จะได้มาออกในคลิปแล้วนะครับนะอายเขานะฮะ โอเคนะครับสิ่งที่ผมเห็นนะครับก็คือโอ้โห โอ้โหนี่คือน้ำพุ สวยมากท่านผู้ชม มันเป็นเหมือนสีรุ้งนะครับนี่ครับนี่คือน้ำพุ RGB นะฮะ <laughs> น้ำพุ RGB สวยมากเลยครับมันลงไปดูข้างล่างได้ไหมอ่ะลงได้ไหมโอ้เพียบเลยเพียบเลยเราลงไปดูนี้ก่อน นี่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 เราน่าจะได้เห็นอะไรเนี่ยนี่จะซูมเข้าไป แหมนะครับพอถึงก็เห็น เจ๊คนนี้นะครับที่กระโปรงกำลังจะจุ่มลงไปในน้ำนะครับเจ๊ระวังล่วงแล้วมั้งเนี่ยเจ๊เนี่ย เอาแล้วทำไมมีสองคน อ๋อเขาใส่ชุดเหมือนกัน <laughs> ใส่ชุดเหมือนกันแล้ว ทิ้งเสื้อทำไม เขาต้องวางไว้ตรงนั้น ที่ผมมาดูคนทำไมเนี่ยทั้งที่รอบข้างก็โอ้โหท่านผู้ชมโคตรสวยเลยโอ้โห มันสวยเลยงี้เนี่ยโอ้ยสวยจัง โอ้ยมีนักท่องเที่ยวเพียบเลยนะครับโอ้โหตกลงไปนี้จะสุกไปเนี่ยโอ้โหทำไมมันน่ากลัวจะสุกไหมเนี่ยไม่สุกก็เสาอ่ะพามเล่นมุกอะไรของผมวะเนี่ย เราไปดูตรงใจกลางน้ำพอดีกว่าครับว่าเราจะลงไปข้างในได้เลยไหม อ้าว ผมนึกว่าผมจะลงไปอยู่ในน้ำเลยนะครับผมกลับไปเจอฝรั่งนะฮะที่ถ่ายอยู่ข้างนอกแต่ว่าแท็กอยู่ข้างใน นี่มันลอกลวงกันชัดๆนะฮะ มาแท็กข้างในให้ผมดูข้างในสิ ว่ามุมนี้สวยงามมากนะครับตอนนี้เราลงไปอยู่ในน้ำแล้วนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับโหผู้คนเต็มเลยนะฮะ นี่นะฮะจุดนี้โอ้โหเปิดบาร์ป้าก็ขาดตัวขาดครึ่งแขนแว่งเลยนะครับ ว้าวสวยมากๆเลยนะครับนี่นะครับผู้คนก็มาเที่ยวกันเต็มเลยนะครับ เรามาดูข้อมูลนิดๆหน่อยๆของน้ำพุนี้กันดีกว่านะครับที่นี่นะครับคือน้ำพุร้อนสีรุ้งนะครับหรือว่าเรียกกันเป็นภาษาอังกฤษก็ The Grand Prismatic Spring นะครับที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนรัฐไวโอมิงประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ บ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้นะครับใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับและยังใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ3ของโลกอีกด้วยนะฮะ จะเห็นได้ว่านะครับน้ำพุร้อนแห่งนี้นะครับสีสันสวยงามนะครับเราก็เป็นดินแดนแห่งความฝันเลยนะครับด้วยสีสันที่งดงามของมันนะครับทำให้น้ำพุร้อนแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นน้ำพุร้อนที่สวยเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับสาเหตุที่มันมีสีแบบนี้นะครับเกิดจากสาหร่ายชนิดหนึ่งนะครับรวมกับแบคทีเรียหลายๆตัวนะครับที่สามารถเจริญเติบโตได้อย่างหนาแน่นในบริเวณน้ำพุแห่งนี้นะครับและจากแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์นะครับทำให้มีปริมาณสาหร่ายที่เยอะมากๆนะครับและสีสันก็จะแตกต่างกันไปตามระดับความหนาแน่นของอุณหภูมิน้ำนะครับในแต่ละช่วงนะฮะทำให้เรานะครับสามารถมองเห็นบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้นะครับเป็นสีรุ้งแบบนี้นะครับแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับ สักครั้งหนึ่งนะครับผมก็อยากจะไปเที่ยวที่นี่เหมือนกันนะเพราะว่ามันสวยมากๆเลยนะครับแต่กลัวอย่างเดียวแหละนะครับกลัวว่าคนจะมาเยอะนะครับแล้วผมจะโดนเบียดตกไปข้างล่างนะครับนะผมนี่ตัวอ้วนคานขึ้นมาไม่ได้แน่นอนนะครับกลายเป็นหมูสุกที่อยู่ในบ่อน้ำร้อนแน่นอน <laughs> โอเคนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมานะครับจากคุณ Endorphin APS นะครับบอกว่าผมอยากให้พี่ไปที่เคยเกิดสงครามโลกหาดนอบังดีครับ ได้เลยนะครับน้องให้ลิงก์มานะครับและเอามาใส่ข้างบนไป และนี่นะครับก็คือหาดนอบังดีนะครับผมว่าท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อกับชื่อนี้นะครับแต่ท่านผู้ชมยังนึกไม่ออกนะครับมันคือหาดหาดหนึ่งนะครับที่สมัยสงครามโลกนะครับมีการยกพลขึ้นฝั่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันดีกว่านะฮะ นะครับมันเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์มากๆเลยนะครับสำหรับคอหนังสงครามนะครับน่าจะรู้จักที่นี่เป็นอย่างดีเลยนะครับเรามาดูจุดลงกันดีกว่านะครับว่าเราสามารถลงไปตรงไหนได้บ้างนะครับลงไปในน้ำกันได้ไหม ลงไปในน้ำมีอะไร นี่คือหาดนะครับหาดนอบังดีนะครับดูสิ นี่ฮะโอ้โห กว้างมากๆเลยนะครับมันกว้างแบบสุดลูกหูลูกตามากๆเลยนะครับ นี่คือนอบางดีนะครับไม่ใช่บางแสนนะครับท่านผู้ชม จะเข้าใจผิดนะครับไม่ใช่บางแสนนะครับภาพมันก็จะ ขาดนิดนึงนะครับเนื่องมันเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับไม่ต้องตกใจเนี่ย เราลองดูจุดอื่นสิเราตรงไหนได้อีกบ้าง ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็น่าจะเป็นถนนข้างหลังนะครับถนนข้างหลังเราสามารถไปได้ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บไปตรงนี้ได้ ตรงนี้นะครับก็เป็นธงฝรั่งเศสนะครับ ไปตรงนี้ นะตรงนี้นะครับก็จะสังเกตได้ว่านะครับมันจะมีแบบทางนะครับทางแบบเป็นเนินแบบนี้นะครับคือเมื่อก่อนมันเป็นบังเกอร์นะครับบังเกอร์ นะฮะ เราไปดูจุดนี้สิ นี่นะครับคือหาดนอบังดีนะครับ โอเคนะครับเหมือนเดิมนะครับผมก็ได้ไปทำการหาข้อมูลเกี่ยวกับหาดนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับมันก็จะเป็นเรื่องยาวตามที่ท่านผู้ชมบอกว่าชอบกันนั่นแหละครับนะแน่นอนมันยาวแน่ๆนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตามธรรมเนียมของช่องเรานะครับเราก็จะเปลี่ยนเพลงให้เข้ากับบรรยากาศนะครับไปเลย เมื่อเพลงเข้ากับบรรยากาศแล้วนะครับเรามาทำความรู้จักกับหาดนอบังดีกันดีกว่านะครับถ้าจะพูดถึงนี้ครับหาดนอมังดีนะครับหลายๆคนนะครับคงจะคุ้นหูกันอยู่บ้างนะครับเรามาทำความรู้จักกับสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์กันดีกว่านะครับนอมังดีนะครับเป็นชื่อหัวหาดแห่งหนึ่งของฝรั่งเศสนะครับก็คือที่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับที่ทำให้พวกเรานะครับได้รู้จักกับหาดนี้นะครับเขาจะเรียกกันว่าวันดีเดย์นะครับหรือว่าวันที่มีการบุกขึ้นหาดนอบังดีนั่นเองนี่ฮะวันดีเดย์นะครับเริ่มขึ้นตอนเช้านะครับของวันที่ 6 มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2487 นะครับกองทัพเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนะครับได้ย่าตาเข้ามานะครับในอ่าวนอร์มังดีนะฮะเมื่อใกล้จะถึงฝั่งนะครับทหารก็ได้ยกพลขึ้นฝั่งนะครับแต่ทว่านะครับบนหาดก็จะมีสิ่งกีดขวางมากมายนะครับทำให้แม้แต่เรือเล็กนะครับก็ยังเข้ามาถึงชายฝั่งได้ยากลำบากมากๆเลยนะครับเมื่อทหารขึ้นมาบนหาดนะครับยังโดนถล่มยิงด้วยปืนใหญ่ปืนกลหนักเครื่องยิงลูกระเบิดและปืนต่อต้านรถถังเป็นจำนวนมากนะครับทั้งนี้ครับยังมีรั้วลวดหนามนะครับคูดักรถถังนะฮะและกับระเบิดบนชายหาดนะครับเยอะมากๆนะครับก็คือแบบกันไม่ให้ใครขึ้นฝั่งนะครับแต่ว่าทหารก็ต้องบุกขึ้นไปไงเพื่อจะยึดหาดนี้ให้ได้นะครับด้วยเหตุนี้นะครับทำให้มีการเสียชีวิตของทหารเยอะมากๆเลยนะครับแต่เวลาต่อมาไม่นานนะครับสภาพอากาศแถวๆนี้นะครับก็เริ่มดีขึ้นนะครับทัศนวิสัยการมองเห็นนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับและบวกกับน้ำที่ระดับลดลงนะครับทำให้มองเห็นสิ่งกีดขวางพวกทุ่นระเบิดและพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับจึงทำให้ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถทำลายสิ่งกีดขวางแล้วก็พวกกับระเบิดนะครับก่อนที่จะยึดหาดนี้ได้สำเร็จนะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับการรบครั้งนี้ที่หาดนอร์มังดีนะครับมันเริ่มขึ้นตั้งแต่คืนวันที่ 5 มิถุนาแล้วนะครับโดยก่อนที่ตอนเช้าที่จะบุกนะครับตอนกลางคืนนะครับก็ได้เอาพลร่มนะครับไปทิ้งไว้แนวหลังนะครับและกองทัพอากาศนะครับเอาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดนะครับใส่กองทัพเยอรมันที่ประจำการอยู่บนหาดแห่งนี้นะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีการยิงปืนใหญ่จากเรือรบอีกด้วยนะครับยิงเข้าไปถล่มหนักมากก่อนตอนเช้าจะบุกเข้าไปอีกนะครับถึงทำขนาดนั้นนะครับก็ยังรอดนะครับแต่มายิงทหารที่จะบุกขึ้นฝั่งตายกันเกลื่อนเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับมันรอดกันได้ยังไงนะครับขนาดผมเล่นเกมนะครับผมยังตายเลยครับ เล่นเกมโง่ๆเนี่ยเล่นเกมแบบมันตัวเราไม่ได้ไปนะแต่ว่าเราเล่นเกมอ่ะมันจะตายกันง่ายเหลือเกินนะครับแต่ว่าในเรื่องจริงผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะการรบครั้งนี้นะครับต่อเนื่องยาวนานถึง2เดือนนะฮะจึงสามารถปลดปล่อยกรุงปารีสได้นะครับในปลายเดือนสิงหานะครับพ.ศ. 2487 นะครับการรบครั้งนี้นะครับจึงปิดฉากลงนั่นเองนะครับนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับของหาดนอบังดีนะครับยังมีข้อมูลรายละเอียดอีกมากมาย สามารถเอาคำว่านอบองดีหรือว่านอบังดีเนี่ยนะครับไป search หาข้อมูลได้มีเพียบเลยนะครับไปตามอ่านกันได้เลยนี่ครับโอเคนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ พิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณ CXTV นี่ครับบอกว่า พี่ผมเจอ UFO จมน้ำแล้วให้พิกัดมานะครับขอละเอาลงนะครับได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับให้ พิกัดมานะครับ เราก็ก๊อปพิกัดที่น้องเขาให้มาใส่เลยนะครับใส่ตรงนี้ไปดูกันอะไรคือ UFO ไหนต้องเปิดเป็นดาวเทียมก่อน เฮ้ยท่านผู้ชมอุ้ยขนลุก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 ท่านผู้ชมเห็นเปล่าผมยังไม่ขยับเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับเห็นหรือเปล่าครับว่า UFO อยู่ตรงไหน ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมหรือเปล่าครับ UFO นะครับนี่นะครับ โอ้โหน้องมันเหมือนมากๆมันเหมือนจนพี่ขนลุกอ่ะโอ้โห UFO อยู่ใต้น้ำครับท่านผู้ชม โอ้โหดูสิ ถึงมันจะเป็นอะไรใต้น้ำก็แล้วแต่นะครับแต่มองจากมุมบนอ่ะ มันหลอนมากอ่ะท่านผู้ชม แล้วทำไม ตามธรรมชาติมันสามารถกลมได้ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ถึงว่าจะเป็นปะการังหรืออะไรก็เหอะท่านผู้ชมดูดิ มันคืออะไรอะเราสามารถกระโดดลงไปดูได้ไหม เราไปได้ใกล้สุดแค่นี้นะครับเราจะลองกระโดดลงไปนะฮะ ว่าในทะเลมีอะไร ลองดูสิ เราจะมองไปตรงนู้นนะฮะ มองไม่เห็นครับท่านผู้ชมมันบังอะนะฮะแต่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนทะเลปกติเลยนะครับ แต่ว่ามองจากมุมบนนะครับเราจะเห็นอันนี้นี่ฮะ โอ้โหท่านผู้ชม นี่มันUFO ใต้น้ำชัดๆนะฮะไม่รู้มันคืออะไรนะครับแต่ว่าแบบมันเหมือนมากๆเลยนะครับมันเหมือนจนผมขนลุกอะ ดูสิท่านผู้ชม โอ้ นะฮะ มันต้องแบบนี้ท่านผู้ชมมันต้องแบบนี้นะฮะพิกัดนะครับใครเจอพิกัดแบบอะไรแบบนี้นะครับที่แบบมันดูแล้วมันน่าสนใจขนาดนี้นะครับสามารถหามาแล้วก็เอาลงเอาลิงก์อะไรมาแปะได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูแบบนี้นะครับเอาละครับพิกัดนี้นะครับก็น่าจะไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่าไม่มีข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะครับนอกจากภาพให้ท่านผู้ชมดูตอนนี้เลยนะครับซึ่ง มันน่าสนใจจริงๆฮะวันนี้นะครับผมมะละไก่CatGame นะครับก็มีประมาณนี้นะครับนะยังไงถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันไปเยอะๆนะครับทุกไลค์ของท่านผู้ชมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมพอผมเห็นไลค์มันขึ้นอย่างเงี้ยผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับที่มีส่วนร่วมกับผมนะครับแล้วก็มีอารมณ์ร่วมไปด้วยกันทุกๆคนเลยนะครับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับขอทุกท่านนะครับได้รับประสบการณ์ดีๆจากเรื่องต่างๆมากมายบนโลกใบนี้วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบาย